ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเริงโลกนี้เป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จันหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมบอกจากกรุงศรีไปขับตีเมืองจันทร์
ขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทย ทั่วประเทศพี่น้องชาวไทยทั่วโลก พี่น้องชาวไทยที่ ห่วงใยสถานการณ์บ้านเมืองที่ต้องการ ที่จะร่วมกันผลักดันให้ ประเทศชาติของเรา ระบอบการเมืองการปกครองได้หลุดพ้นจากอำนาจเผด็จการทหารและพรรคการเมืองบริวาร รวมทั้งพี่น้องชาวไทย ที่ ต้องการสร้าง เครือข่ายคุ้มครองพระพุทธศาสนาให้ รอดพ้นจากการคุกคาม ของอำนาจ ต่างๆที่ไม่ชอบ ในวงการพระภิกษุไทย รวมทั้งบุคคลนอกพระพุทธศาสนา พี่น้องชาวไทยที่รักชาติทุกท่านทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผม ขอถือโอกาสรบกวนเวลาพี่น้องชาวไทยในการที่จะ ร่วมกันทำหน้าที่ ในการที่จะ ขับเคลื่อน ประเทศของเราให้พ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้าย นะครับ ในทางการเมืองการปกครอง การใช้อำนาจกฎหมาย การบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลวของคณะรัฐบาลชุดนี้ตลอดระยะเวลา7 ปีที่ผ่านมานะครับเราจะถือโอกาส นานๆมีอีกครั้งหนึ่งมีรอบหนึ่งครับในการที่จะต้องแลกเปลี่ยนประเด็น ที่จะผมเห็นว่าเป็นเรื่อง นะครับสำคัญในภาคความเป็นจริงในการร่วมขับเคลื่อนกับพี่น้องชาวไทย นะครับทั่วประเทศ นั่นก็คือการเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่น หรือเราเรียกว่าการเลือกตั้ง นายกอบต.สมาชิกอบต.ที่มีอยู่ นะครับเกือบ 80,000 แห่งทั่วประเทศอยู่ในขณะนี้ ร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าวาระเนี่ยผมจะ นำเรื่อง วาระการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกอบต.เนี่ยมาพูดกับพี่น้องในเพียงประเด็นสำคัญประเด็นเดียวเท่านั้นแหละครับ ความจริงเรื่องท้องถิ่นเนี่ยสามารถพูดได้หลายประเด็นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจะต้องปรับปรุง นะครับวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อน องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับที่มีเอกลักษณ์ของพี่น้องที่มีศักยภาพใน ทุกๆที่ในประเทศไทยของเราทิศทางในการใช้เงินงบประมาณ ในการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางการเงินความเข้มแข็งในเรื่องของอาชีพรายได้ของพี่น้องประชาชนฐานรากในระดับพื้นที่จริงๆซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นหัวใจ นะครับของเป้าหมายใหญ่ในการที่จะส่งเสริมให้มีการพัฒนาการปกครองท้อง นะฮะ ถิ่นของเรา นะครับในระดับพื้นที่ หรือว่าเรื่องของการให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึงอำนาจ ของประชาชนในการที่จะต้องคัดหาผู้ เป็นตัวแทนในการที่จะเข้ามาสร้างความเข้มแข็ง ในพื้นที่ตำบลแต่ละตำบลแต่ละตำบลแต่ละตำบลของพื้นที่ประเทศไทยของเราเรียกว่าการปกครองตนเอง อันนี้เรียกว่าพื้นฐานประชาธิปไตยขั้นต้นครับ นะประชาธิปไตยขั้นพื้นฐานในระดับท้องถิ่น นะครับหากพิจารณาแล้วนะครับนับตั้งแต่มีพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบล ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2536 น่าจะได้โดยประมาณนั้น มาถึงวันนี้ ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ30 ปีมาแล้วครับ เลือกตั้งเข้ามาก็6 รอบ 7 รอบเข้ามาแล้วนะครับ หากไปดูงบประมาณที่เราใช้ จริงๆเป็นเงินภาษีประชาชนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึงล้านล้านบาทแล้ว นะครับที่พูดตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้แลเห็นการลงทุน เงินทองของคนไทย ที่เราลง เข้าหาพี่น้องประชาชน แน่นอนครับการประเมินการคุ้มค่า การกลับคืนมาสู่ประชาชนของเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่สังคมไทยควรจะต้องมีการสนทนากันมีการวิเคราะห์กันนะครับมีการ นะครับต่อเติมความก้าวหน้าเพื่อสร้างความเข้มแข็งความเจริญให้เกิดประโยชน์ให้องค์กรอำนาจรัฐของประชาชนเป็นอำนาจรัฐเพื่อประชาชนไม่ใช่อำนาจรัฐ เพื่อตัวพรรคการเมืองหรือว่าเพื่อสมุนของพรรคการเมืองหรือว่าเพื่อประชาชนส่วนอื่น นะครับที่ไม่ใช่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จริงๆนะครับนั่นเป็นประเด็นสำคัญที่ วันนี้ยังจะไม่ได้ยกมา สนทนากับพี่น้องประชาชนคนไทย นะครับเพราะคงจะต้องใช้เวลายาวนาน20 นาทีเนี่ยไม่พอละครับ ที่จะนำข้อมูลให้พี่น้องได้เกิด ปัญญา นะครับตกผลึกจนเห็นความจริงในเรื่องต่างๆแต่วันนี้ จะนำประเด็นในเรื่องของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ พี่น้องที่ฟังรายการผม นะครับ ถ้าฟังแล้วเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านได้กรุณาแชร์ต่อ จะด้วยวิธีการใดก็ตามทีนะครับ ที่เรามีความสามารถในการใช้ช่องทางใน 4G 5G ของเรายุคนี้ไปถึงการรับรู้ของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศร่วมกัน ถึงความสำคัญ ของการหย่อนบัตรลงคะแนนของพี่น้องประชาชนครั้งนี้ พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ทราบ ถ้าไม่คิดลึกซึ้งว่า ผลการลงคะแนนของประชาชนครั้งนี้ จะมีผลต่อการกำหนดทิศทางของประเทศไทย ในปี2 ปี 3 ปีข้างหน้า ว่าเราสามารถที่จะกำหนดทิศทางได้จริงๆเพราะมันเชื่อมโยงกันครับทำไมผมจึงบอกว่ามันเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งระดับประเทศ เพราะว่า เราต้องยอมรับครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จะมี ตัวแทนประชาชนในพื้นที่ที่สังกัด นะพรรคการเมือง ที่เป็นพรรคสมุนบริวารของเผด็จการตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ พรรค ภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐ รวมทั้งจะมีสังกัดสวด้วยนะฮะส่งตัวแทนลูกหลานเครือข่ายเข้าไปคุมพื้นที่ นะครับ เป็นสิทธิ์ของ พรรคการเมืองนั้นๆที่จะกระทำได้ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับ แน่นอนครับเป็นสิทธิของประชาชนชาวไทยสิทธิทางการเมืองเนี่ยเป็นสิทธิของประชาชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญทุกฉบับแล้วครับที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ สำคัญจะต้องพิจารณาว่าอย่างนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ เปรียบเสมือนเป็นการวางรากฐานเป็นการวัดกำลังกัน ของฝ่ายผู้มีอำนาจรัฐปัจจุบัน นะครับอำนาจรัฐเผด็จการอำนาจนิยมนี่แหละครับ กับ ฝ่ายของ พี่น้องประชาชนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่เข้าข้างพรรคการเมืองพรรคใด และ มีตัวแทนของประชาชนอีกกลุ่มที่เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตย ที่เป็นตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตย ที่มีความฝักใฝ่เห็นคุณค่าของประชาธิปไตย ไม่เอาด้วยกับเผด็จการ นะครับ ลงสมัครแข่งขันกันให้ประชาชนได้เลือก การต่อสู้ครั้งนี้พี่น้องที่รักและเคารพครับ เรา ผ่านบทเรียนมา30 ปีเนี่ย เรารู้กันว่าเล่นกันอย่างไร วันนี้ ผมเองอยากชี้ให้พี่น้อง ไทยทั้งประเทศได้แลเห็นถึงพยันอันตราย นะครับถึงพยันอันตรายความวิบัติที่ได้ พรรคการเมืองสมุนบริวารเผด็จการและพรรคเผด็จการได้สร้างขึ้น ในประเทศตลอด7 ปี แล้วโอกาสนี้ เป็นโอกาสที่เขาจะต้องส่งตัวแทน พร้อมส่งเงิน ส่งอำนาจรัฐ เข้าไปควบคุมที่จะให้เกิดชัยชนะ พี่น้องที่รักได้ครบครับ หวังว่าการเลือกตั้ง ผู้แทนราษฎร ที่จะมี ในปีเศษๆนี่แหละครับ คนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นตัวแทนอำนาจรัฐเผด็จการ นะฮะจะควบคุม เครือข่ายประชาชนในพื้นที่ รองรับให้พรรค พลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ และกลุ่มเครือข่ายกลับมามีอำนาจ บริหารประเทศต่อไป อันนี้เป็นธรรมชาติทางการเมืองครับเราไม่ว่ากัน สำคัญอยู่ที่ว่าพี่น้องประชาชนเราจะต้องแลเห็นว่า ภายใต้การบริหารงาน ทางการเมืองของคณะ นายประยุทธ์เนี่ย สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นหรือไม่ หรือว่าพาบ้านเมืองพาประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เข้าสู่ความหายนะทุกๆเรื่อง ถ้าพี่น้องสรุป นะครับสรุปได้ วันนี้ เป็นทีที่จะต้องเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทาง ด้วยการเลิกสนับสนุนตัวแทน กลุ่มอำนาจนิยมเผด็จการที่ส่งตัวแทนเข้ามาในพื้นที่ เปิดทางให้กลุ่มที่เป็นกลุ่มอิสระ หรือกลุ่มฝากประชาธิปไตย ได้เข้ามาทำหน้าที่ นำพาพี่น้อง ในพื้นที่เพื่อที่จะปักธงผมใช้คำว่าปักธงนะครับ เปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ออกสู่ประชาธิปไตย ของประชาชน เราสามารถทำได้ ถ้าเราคิดได้ แต่ตราบใดที่เรายังคิดไม่ได้ เราก็จะอยู่ภายใต้อำนาจบริหารของ เผด็จการทหารและเผด็จการ ของนักธุรกิจการเมืองที่ไร้อุดมการณ์ คนเหล่านี้ก็จะเข้าไปควบคุมเงินงบประมาณ ตลอดจนทิศทางการบริหารงานในชุมชน เพื่อตอบสนองเป้าหมายเขาเท่านั้นแหละครับไม่ได้ตอบสนองเป้าหมายประชาชนที่แท้จริงเลย ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับ เพราะหลายพื้นที่ ใน อบต.หรือว่าในการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ที่ประชาชนเข้มแข็งรักษาเอกลักษณ์ อำนาจของตนเองเอาไว้ในการเลือกผู้บริหาร สามารถใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างน้อยนิดก่อให้เกิดสถาบันทางการเงินของประชาชน ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ก่อให้เกิดการสงเคราะห์ประชาชน อย่างคุ้มค่ามีมากมาย ในประเทศของเรา นั่นคือการเคลื่อนหรือการเปลี่ยนทิศทาง ไปสู่สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นควรจะเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้ พี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับและยังมีอีกมากมายเช่นกันครับ นะครับในเป็นหมื่นๆแห่งในประเทศไทย ที่ไม่ได้เฉลียวใจในสิ่งเหล่านี้และตกอยู่ภายใต้ การชี้นำทางความคิดของกลุ่มการเมือง ที่เป็นเผด็จการและต้องการสืบทอดอำนาจอยู่ในขณะนี้ วันนี้ต้องให้สัญญาณพี่น้องประชาชนชาวไทยเราจงใช้การเลือกตั้งครั้งนี้ เข้าไปคูหา กาคนที่เราเห็นว่า จะนำพาประเทศออกจากระบอบอำนาจนิยม ออกจากเผด็จการ นะครับเข้าไปสู่ความเจริญของบ้านเมืองได้ เงินทอง วันนี้แจกกันแน่นอนครับ นักการเมืองระดับประเทศเติบโตจากการหลอกลวงและการแจกเงิน และการบังคับขู่เข็นเท่านั้นแหละครับในประเทศไทย เมื่อใดก็ตามที่เราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ คำว่าปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ก็คือเราไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้มามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเราในคูหาเลือกตั้ง เมื่อนั้นแหละครับการปักธงเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองโดยใช้ระบอบการเลือกตั้งอย่างสันติจะเกิดขึ้นครับ เราต้องการเห็นสิ่งเหล่านี้ในบ้านเมืองก็ต้องช่วยกันนะครับพี่น้องชาวไทยที่รักและเคารพครับการเลือกตั้งวันที่ 28 ไม่เพียงเฉพาะเราเลือกตั้ง ผู้บริหารท้องถิ่นเท่านั้นนะครับเลือกเพื่อการเปลี่ยนทิศทางระดับประเทศของเราให้ออกจากเผด็จการเข้าสู่ประชาธิปไตยให้ได้ ผมโสนิ สุวรรณี ก็ขอความสุขสวัสดีไปยังพี่น้องชาวไทยทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีด้วยมือพวกเราแล้วครับงวดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีกับพี่น้องชาวไทยทุกท่านกราบสวัสดีครับ